กะสวัสดีพี่ๆนาๆนะครับเนาะมื้อนี้นะครับคืนศรีสะเกษนะครับกะสิมารีวิวคืนนกอีลุ่มเนาะครับเนาะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดรีวิวมาหลายคลิปแล้วนะครับ แล้วก็สิมีลำโพงตัวใหม่มานะครับบลูทูธเสียงดีเสียงแน่นครับ สีตัวหน่อยกว่าตัวที่ผมขายประจำอยู่เนาะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิดีกันจังได ขั้นตอนแรกนะครับผมก็สิมาเว้าถึงรายละเอียดคืนก่อนนะครับเนาะหลักนะครับเป็นหลักสแตนเลสนะครับ แกะให้ดูเลยนะครับหลักสแตนเลสสองมิลนะครับเนาะหลักสแตนเลสสองมิลต่อไปเอ็นนะครับโดยสาย พี อี นะครับแบบมีล็อกนะครับเนาะ แบบมีล็อกนะครับ กันมาเนาะกับแบบมีล็อกนะครับ แบบมีล็อกขานะครับเนาะนะครับห่วงทองเหลืองนะครับห่วงทองเหลือง เอ็นนะครับเอ็นสีเขียวนะครับเอ็นสีเขียว นะครับพันหลักเป็นเกลียวนะครับสายมูลีนะครับสายเมนเป็นสายมูลีนะครับขาวๆประมาณนี้ครับวงกับบนใหญ่แห้งประมาณนี้นะครับเนาะ อ่านะครับ สามสิบเอ็ดหลักนะครับหกร้อยรวมส่งนะครับเนาะ ถ้าพี่ๆนานาคนไหนนะครับสนใจก็สอบถามได้นะครับ คืนนี้ลุ่มนะครับแต่เป็นงานตามคิวนะครับเนาะ คืนที่เฮ็ดขายนะครับก็จะเป็นสามสิบเอ็ดหลักนะครับเนาะบวงเดียวนะครับ หกร้อยรวมส่งนะครับเป็นคืนระบบล็อกนะครับติดนี่บ่มีหลุดครับโอกาสหลุดเป็นแทบเป็นศูนย์เลยเนาะครับเนาะ ติดนิ้วก็อยู่นะครับ ผมสิใส่ใจนะครับในการต่อเอ็นต่อไปเอ็นมากกว่านะครับใส่ใจ ในการต่อเอไปเอ็นมากกว่าแล้วก็ใส่ห่วงนะครับเอ็นที่ใส่เป็นเอ็นมาเล่เนาะครับเนาะ เอ็นเบอร์เก้าสิบนะครับ วงกะบ่ฮอดห้านิ้วนะครับประมาณ สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด คร่าวๆนะครับ มีพี่หลายคนถามมาว่าใส่เอ็นเบอร์ใดนะครับหลักเป็นสองมิลนะครับสแตนเลสนะครับทองเหลืองบ่ได้ใส่ดุนแล้ว คร่าวๆของงานคืนอีลุ่มกับประมาณนี้นะครับ รายละเอียดผมสิ จัดเต็มให้ลูกค้านะครับ บ่ว่าสิเป็น ต่อไปเอ็นโดยสาย พี อี หลักผมสิใส่สิบดใส่หลักทองแดงนะครับเนาะหลักทองแดงมันเป็นสนิมนะครับ แล้วก็ราคามันถือ ผมบ่ได้เอามาใส่ผมก็เลยข้ามขั้นตอน นั่นมาใส่เป็นสแตนเลสเลยนะครับเน้นแบบงานดีไปเลยนะครับใส่ทนใส่ยาวนะครับ แห่งปากแห่งเงานะครับเนาะ มีหลายคนว่านะครับ มีหลายคนถามว่า ปักพื้นแล้วลักมันสิเห็นบ่เนาะครับเนาะปักสุดลักพอดีเลยนะครับปักสุดลักกับการวางบ่วงมันสิพอดีบ่วงห้ามหอดพื้นเนาะครับเนาะ เหลือไว้ประมาณสัก นิ้วมือหนึ่งหรือสองนิ้วมือเขาประมาณนี้ก็ได้ครับ หญ้านี่สำคัญเนาะครับเนาะการปัก หนึ่งป้ายหญ้าให้เฮาหักออกจากบ่วงเลยเนาะครับอย่าให้ป้ายหญ้ามาค้ำบ่วงค้ำหยังต้น ตอนนกเขาการเรียนของเอ็นมันสิมาติดหญ้าติดหยังมันสิมีโอกาสพลาด ได้ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะครับ หญ้าห้ามมีในปลายบ่วงหักทิ้งตัดทิ้งให้หมดเลยเนาะครับตอนเฮาวางเนาะครับเนาะ หรือบ่ซั้นก็เลือกคันหน้าที่มันหญ้าน้อยๆ หญ้าต่ำๆนะครับ ตอนผมไปต่อผมก็จะเอามีดไปอันหนึ่งครับฟันหญ้า ในในจุดที่เฮาสิต่อนะครับฟันปลายหญ้าออกให้หมดเลยนะครับ อาจจะเสียเวลาอยู่นิดนึงนะครับ กะ คลิปกะสิทยอยหาต่อหารีวิวให้เรื่อยๆเนาะครับ มาเว้าถึงลำโพงเนาะครับเนาะ รีวิวคืนแล้วมากาวลำโพงคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวลำโพงสิเป็นคลิปเต็มให้อีกเทื่อนึงนะครับตัวนี้มาให้เบิ่งคร่าวๆว่ามันเป็นหน้าตาประมาณใดลำโพงตัวใหม่นะ ลายทหารเนาะครับเนาะนี่ ลำโพงบลูทูธเนาะครับ เสียงนี้รับประกันครับดีแห้งครับ ต่อบลูทูธเปิดเพลงฟังสบายเลยเปิดหรือว่าสิเปิด เสียงนกนะครับ เสียงนิ่มเสียงใสครับ ยอมรับครับ เสียงสิดีกว่าตัวนี้นิดนึงเนาะครับเนาะเสียงตัวนี้สิดีกว่าแต่เสียงตัวนี้อาจสิด้อยกว่านิดนึงแต่ว่าการต่อนกอะบ่ต่างกันครับ แต่ตัวนี้เปิดเพลงฟังนี่สุดยอดเลยครับ เสียงเบส เสียงกลางเสียงหยังมีมาหมดเลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดเสียงนกให้ฟังนะครับ
Music mode.
นี่เนาะมองเปิดที่อยู่ตรงนี้นะครับ อืม เสียงนี่ คือเสียงตัวนี้ผมผมเริ่มตัดลงขายแล้วต่อเขาดีเนาะครับตัวนี้ผมมีเงียบไว้หนึ่งนาทีครึ่งนะครับเพราะว่าเอาเอาไปเทสเอาไปลองให้แน่ใจก่อนนะครับ นะครับเสียงนี้ก็เอาลงแต่บ่ทันได้เทสนะครับว่าใส่ดีบ่เสียงนี้เป็นเสียงที่เสียงที่สี่ที่ผมต่อเฮ็ดคลิป ในปีที่แล้วมานะปีนี้ก็ น่าจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมลงไปล่าสุดนะครับ อ่าเสียงดีนะครับตัวนี้เป็นเงียบนะครับเนาะ ถ้าแม่นกดเพิ่มเสียงก็กดปุ่มบวกแซ่นะครับ พอสุดแล้วมันสิดังตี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 นะครับเนาะ มองเปิดมันสิอยู่มองมองนี้ครับนี่ กดปิด กดเปิด
Welcome to use Zealot products.
เดี๋ยวผมจะเชื่อม
Music mode.
เดี๋ยวจะเชื่อมบลูทูธให้เบิ่งนะครับเนาะ ราคาก็บ่ แพงครับ
Radio mode.
ราคาก็บ่แพงเนาะครับเนาะราคาก็สามร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับ ถ้าไปพิจารณาคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เนาะครับเนาะ
Welcome to use Zealot products. Bluetooth mode.
อ่านะครับ เสียงดีครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับเนาะ เสียงเบสได้เลยนะครับเสียงเบส
I'm messed up in the worst way.
เปิดเพลงฟัง
I feel like I could take on the world.
เปิดเพลงฟังตอนเฮาต่อนกไม่เมื่อยแล้วก็เปิดเพลงเพลงฟังนะครับแล้วก็ค่อยไปต่อนกใหม่ก็ โอเคเลยครับ แต่ถ้าอยากให้ดีนะครับพก power bank ไว้สักตัวหนึ่งนะครับเอาไปไว้ชาร์จนะครับถ้าต่อได้สักสองไม้สามไม้หรือสี่ไม้แบตพอหมดเอาไปนั่งพักชาร์จสักครึ่งชั่วโมงจังซี่ power bank มันก็สามารถให้เราต่อได้ยาวไปขึ้นนะครับยาวขึ้นไปเรื่อยข้างในกล่องก็สิมี เสือกห้อยนะครับเอาไว้ห้อยแล้วก็สายชาร์จให้อันนึง สายชาร์จนะครับ มี power bank ก็ดีครับในการต่อนกนะครับซอยได้หลาย เสียงเบสนี่สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมสิเปิดเสียงนกให้ฟังเนาะ เสียงดีครับ เสียง เสียงดีครับเสียงที่ดีกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับเนาะ เบสก็ดีกว่าตัวนี้เบสนี่ดีกว่าตัวนี้ครับ เดี๋ยวเปิดเสียงนกอีลุ่มให้ฟังนะครับเนาะ เสียงดีครับนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เสียงดีครับรับประกันนะครับสามร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะครับตัวนี้ก็สองร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับราคาย่อมเยานะครับบ่ได้ขายแพงนะครับ แต่ลำโพงตัวนี้พอดีขึ้นหนึ่ง ตัวหน่อย พกง่ายเสียงดีเสียงแน่นเบสได้นะครับกะฝากลำโพงตัวนี้อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวคลิปเต็มให้อีกตัวหนึ่งนะครับลำโพงตัวนี้ เอาไปหอดกับชาร์จแบตนี่ด้วยครับจากสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้นะครับ คลิปนี้นะครับคืนศรีสะเกษกับบ่มีหยังหลายนะครับก็มารีวิวคืนนกอีลุ่มข่าวๆให้นะครับมาอัปเดตนะครับ อ่าถ้าลูกค้าคนไหนที่สั่งเข้ามานะครับแนะนำสั่งทางไลน์หรือว่าทางเฟซก็ได้นะครับอาจสิได้เร็วโทรมาผมบ่ค่อยได้รับเนาะครับเนาะ อ่า คืนนะครับเป็นงานตามคิวนะครับ ลูกค้าคนไหนที่รอได้ก็แนะนำให้รอนะครับเพราะว่าคิวก็สิยาวเป็นอาทิตย์หนึ่งสี่ห้ามื้อหกมื้ออาทิตย์หนึ่งจังซี่ผมก็สินัดเผื่อนะครับบางคนก็ได้เร็วบางคนก็ได้ช้าแหน่นิดนึงก็บ่เป็นหยังนะครับ คลิปนี้ก็คืนศรีสะเกษนะครับกาลาพี่พิจารณาไปสมีแล้วครับสวัสดีครับ